สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวคือเก่าเด้อค่ะ สวัสดี YouTube นะคะ สวัสดี FC น้องหลานะคะ ล่าลำละครอินซีเชียงใหม่นะคะวันนี้ยืนเว้านะคะ <laughs> วันนี้ยังยืนเว้ายังไม่ได้ยังยืนเว้านะคะวันนี้ก็บ่มีหยังนะคะกันยังแบบว่า มาเล่าข่าว ล่าลำละครอินซีเชียงใหม่คือเก่าเด้อค่ะแล้วมีเรื่องอย่างตลกตลกให้เขาให้ฟังนะคะ พวกเขา FC พลังบวกนะคะ พวกเขา FC พลังบวกนะคะบ่ต้องบ่ต้องเออนี่อย่างไรบ่ต้องไปว่าใครไปแตะใครดอกนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีแบบว่า มีแต่ว่ามูดอะมีแต่มูพี่พลอยอะนะรายงานตลอดนะคะ ว่าจังใดจังใดเออพี่พลอยก็เลยไปเบิงสักหน่อยพอรายงานแล้วพี่พลอยก็เลยไปเบิงประมาณนี้นะคะ ก็เลยไปเบิงนะคะโอ้ยก็เป็นตาอยากหัวนะคะ โอ้ยของส่องผู้ชายน่ะแต่ก่อนนี่ดาอีไหลอีไหลคำหลาคำหลานะคะ ผู้ชายตองไหนพี่พลอยก็บ่ฮู้เด้อนะคะ โอ้น้าน้านี่แหละตองน้าน้านี่แหละนะคะจะว่าซื้อซื้ออย่างนะตองน้าน้านี่แหละ โอ้ยก็มีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะคะอ่าอันนั้นช่องนั้นก็ใหญ่แหละเนาะนะหกหมื่นกว่าแล้วเนาะช่องนั้นก็หกหมื่นกว่าแล้วก็เป็นเพิ่นเป็น FC ของสาวน้อยนะคะเป็นเป็น FC ของพ่อโจเนาะนะคะอ้าวไปว่าลูกว่าหลานไปว่าวงเขาแล้วนะคะ ไปว่าน้องอุ๋งอิงแล้วเขาก็ด่าเอาหนึ่งตัวนะคะสะใจนะคะ พี่พลอยก็ไม่อยากอยู่หรอกที่แรกนะคะหมูมันโทรมาบอกว่าแต่เด็กมึงไปฟังโหลดเด้อว่าแต่เด็กอีหยังล่ะผู้ใดล่ะ ก็เลยเข้าไปฟังเป็นตาหัววันนี้นะไปไปเบิ้งอยู่สองคลิปนะคะ อ่าส่องนะคะของตอนนี้เขาไปใหญ่แล้วเขาเป็นเพิ่นเป็น FC ของน้องน้องอุ้งอิงเนาะนะคะบอโจเนาะไปว่าวงเขาบัดนี้หาว่าเขาอวยแดคือยังกระดาน้องคำลาสมัยก่อนนั่นแหละนะคะเออเพิ่นก็เว้าอยู่สมัยก่อนที่ว่าข่อยเอามาเว้าเพราะอย่างพี่พลอยเอามาเว้าเพราะอย่างเพิ่นเว้ามาไอคนเนี่ยแต่ก่อนมันก็ด่าอีไหลอีไหลน้องคำลาอยู่ด่าไอ้ด่าล่าลำละครอยู่คือเก่าตอนนี้นะคะ มึงจิมาด่าอุ๋งอิงนะคะบ่มีทางว่าซั่นเดนะคะอุ้ยเพิ่นจัดเจ็บนะคะเพิ่นจัดอย่างเจ็บเลยนะคะ ช่องไหนบ่ฮู้เด้อแต่ว่าบ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นดอกเนาะนะคะ เพราะว่ากับแบบเขาเป็น FC นะคะ FC ของเอ่อของบอโจเนาะนะคะ ไปว่าลูกเขาน่ะ ไปว่าอุ๋งอิงน่ะเขาก็จัดการเอาแล้วสะใจนะคะ ตอนนี้นะช่องของเอ่อน้าน้าอย่างนี้แหละนะคะ ไปเบิ่งคอมเมนต์เพิ่นโหลดเด้อนะคะ ไปเบิ่งคอมเมนต์เวลาเพิ่นไลฟ์สดหรือว่าอย่างตั้งอย่างทำคลิปก็ได้หรือว่าไลฟ์สดอหย่างตั้งอย่างเด้อมีแต่ FC ด่าทั้งนั้นนะคะ มีแต่ FC ด่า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 แบบว่าโอ้ยข่อยบ่จักสิเอาหน้าไปไว้ที่ใดเนาะก็เพราะว่าไปด่าคนอื่นนี่แหละสมัยก่อนนะนะเพิ่นเพิ่นด่าแต่ว่าเอ้ยคำลามันบ่ดังแล้วตอนนี้มันอีหยังแล้วอีไหลอีสารพัดที่เขาจะเว้าเนาะตอนนี้นะคะอวยไปหาอุ๋งอิงอวยไปหาน้องอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็ไปเจอนะคะ ช่องนี้เป็นว่าเพิ่นเป็นด้านนาอยู่แล้วตะกัดเอาแล้วว่าเขาด่าเอาแบบเสียให้หายด่าเอาระดับที่ว่าแบบว่ามีที่ยืนเลยนะนะค ก็เป็นเพราะจังซี่คือเฮ็ดจังไดเฮ็ดให้คนซัง เฮ็ดจังได อยู่แบบไหนเว้าแบบไหนไลฟ์สดแบบไหน คุณอยู่แบบไหนที่เฮ็ดให้ FC ซังนะคะ FC เขาก็ถล่มเอาแล้วนะคะจนบ่มีจุดยืนนะคะอาที่ว่าบอกไว้ก่อนเด้อไอ้ช่องที่ว่ายังบ่มันบ่หยุดนะยังที่เว้าไปเรื่อยเปื่อยน่ะระวังเด้อนะคะไอ้ช่องที่ว่าแบบเว้าไปเรื่อยเปื่อยนึกจะเว้าอีหยังก็เว้าน่ะระวังเถอะนะคะอ่ะพี่พลอยก็เป็นตาอยากหัวเพราะพี่พลอยไปฟังเถอะว่าพอไปฟังช่วงนี้เขาไลฟ์สดเนาะเขาว่าเอาเขาด่าเอาพี่พลอยหัวพี่พลอยขำนั่นน่ะก็เพิ่นเฮ็ดเป็นเป็นเพิ่นเลียนแบบจังซี่น่ะเพิ่นเรียนเพิ่นเรียนพี่เพิ่นเลียนแบบห้องน้าน้าส่องน้าน้านี่แหละนะคะส่องน้าอย่างนี้แหละนะคะ เออเพิ่นไปเลียนแบบพี่พลอยก็ขำว่าแต่เนี่ยพี่พลอยเพิ่นแบบพี่พลอยขำอ่ะขำว่าที่ว่าแบบเออเพิ่นกล้าเว้าเนาะพี่พลอยก็เลยเว้าว่า เออบ่ต้องอีหยังดอกนะคะพวกเขาเป็นพลังบวกนะบ่ต้องไปยุ่งอีหยังทั้งนั้นอยู่ซื่อๆนะคะเขาด่าให้เองนะคะ มีคนว่าให้นะคะสมัยก่อนมันก็ว่าอูเอน้องลาลาลำละครว่าซั่นสมัยก่อนไอ้คนคนเนี้ยว่าซั่นเด้มึงมาฟาดกับกูว่าซั่นเด้มึงบ่ต้องมาหยังหยังโอ้เพิ่นเว้าแล้วพี่พลอยบอกสะใจเลยมีนาล่ะนะคะ บอกว่าตอนเนี้ยต้องเขาบ่มีคุณภาพเลยไอ้คนที่ว่าน้าๆอย่างน่ะบ่มีคุณภาพเลยว่ากับเพราะว่าเขามาว่าน้องลานี่แหละมีอหย่างเขาก็ด่ามีอหย่างเขาก็ด่าบางช่องนะตอนนี้ยังว่าอยู่นะคะไล่สดขึ้นมานะคะพอตั้งกล้องขึ้นมาได้ก็เอออีคนบ่มีอีหยังเนี่ยคนบ่มีแบบว่า อีหยังน่ะเอาแต่ใจตัวเองอ่าบ่เอาหมู่เอาพวก เอาแต่ใจตัวเองหาว่าน้องลานะบ่เอาหมู่เอาพวกบ่เอาไผเลยเอาแต่ตัวตัวเองใจแคบว่าซั่นเด็กอ่าหาว่าน้องลาน่ะเอาแต่ใจตัวเองบ่เอาไผบ่เอาหมู่เอาพวกนะบ่เอา FC ผู้จังไดว่าน้องหลาเขาเบา FC ทุกมือนี่เขาก็อยู่ FC ก็อยู่กับ FC น่ะตัวเขาสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกมือนะคะน้องหลานะคะ หาว่าเขาบ่เอาไขมันจ่องหองอ่าเอาแต่โตตัวเองบ่เอาหมู่เอาพวกทั้งนั้นบ่เอาไขทั้งนั้น เขาบ่เอาดอกไอ้พวกพวกของคุณน่ะที่เอาไขมันยัดให้เขาแหม นะคะจะเอาไขมามาจะเอาไขมันยัดให้เขาแหม นะคะอืมน้องเขาบ่เป็นคนโง่อืมเข้าใจเด้อจักว่าอีหยังนะคะแหมโตเขาน้องเขายังเอาบ่รอดเลยโตน้องเขายังบ่ดังเลย คุณเจียวคนอื่นมายัดให้น่ะ แน่เจียวมาเกาะน่ะก็สุดท้ายนะจิมาเกาะกระแสพอสุดท้ายนะบ่ได้ดังใจก็ว่าน้องต่างๆนะนะว่าระวังไว้เด้อนะคะ อีกช่องนึงนะคะ ที่ขึ้นมาตอนแรงๆเนี่ยน่ะก็ขึ้นมาเว้าก็ก็ขึ้นมาเว้าก็เว้าอยู่นั่นน่ะเว้าแต่ว่าที่จะเว้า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 จักบ่เว้าอีหยังนะคะเว้าเว้าเรื่องน้องหลาทั้งนั้นว่าน้องหลาทั้งนั้นคนใจแคบนะคะ บอกสอนบ่ได้อีหยังได้เว้าอยู่แต่คำเดิมๆ ขึ้นมามือนึงก็เว้าอยู่คำเดิมๆเดี๋ยวมื้อนี้คือนั้นเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวระวังค่อยขึ้นมาเหอะพอขึ้นมาเข้าไปฟังโลดเว้าแต่คำเดิมๆเลยน่ะเว้าแต่คำเก่าน่ะเฮ้ย บ่มีคำเว้าเว้าแต่คำเดิมๆอ่าแต่ก่อนนี่มีคนเบิ่งนะประมาณห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยนะข่อยเบิ่งเดี๋ยวนี้นะคะ มีอยู่แค่บ่ฮอดร้อยสี่สิบห้าสิบคนสามสิบห้าก็มีข่อยเห็นนะก็เป็นเพราะว่าอีหยัง เพราะว่า FC พลังบวก FC น้องหลาน่ะเขาเบิ่งเจ้าอยู่เขาถอนโตมาหมด ทุกมือนี่บ่มี FC ของพลังบวกไปอยู่กับเจ้าเลยมีอยู่สองสามคนที่ว่าคนที่ออกไปแล้วนั่นแหละอันนี้ก็เข้าไปว่าเที่ยวทะเลาะกับช่องนู่นช่องนี้คือกันคนคนนี้น่ะนะคะอ่ะก็มีอยู่เท่านั้นล่ะ พลังบวกบ่มีเลยอ้าวที่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนะคะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป แต่ว่าอย่าให้มันมาเกี่ยวกับน้องหลาถ้าเจ้าเฮ็ดอีหยังไงสิเฮ็ดกำลังสิเฮ็ดงานอีหยังถ้ามาเกี่ยวกับน้องหลานะเจ้าว่าน้องหลานะ เจ้ามีที่การที่ว่าแบบบ่มีสำเร็จนะคะบ่บ่มีสำเร็จ เพราะว่าเจ้าเพราะว่าเจ้าว่าคนอื่นแต่เจ้ากำลังจะทำธุรกิจอยู่เจ้าเอาน้องหลาไปเว้าทุกสารพัดแล้วเจ้าสิสมหวังบ่บ่มีทาง คนที่สมหวังคนที่เขาได้เงินคือวงนะคะ วงเขาเอาหมดแต่ละได้เท่าไหร่เขาก็เอา คุณจิขาดทุนหรือบ่ขาดทุนเขาบ่สนใจค่ะเขาเอาเงินที่จำนวนนั้นน่ะมาไว้ก่อน คุณที่เฮ็ดหยังบ่ฮู้นะคะ ถ้าคุณบ่ยังบ่เลิกยังบ่เลิกว่าว่าน้องหลายังบ่เลิกว่าคำหลา เจ้าก็สิโดน ถ้าเจ้าแบบว่าถ้าเลิกแล้วก็บ่เป็นหยังถ้าเจ้ายังว่าอยู่แบบนี้ เจ้าว่าอยู่ทุกมื้อทุกมื้อพอตั้งกล้องขึ้นมาเจ้าก็ว่าเลย ระวังเด้อพอจิกำลังกำลังตามเบิงกรรมมีนะคะ กรรมตามสนอง อ่านะคะ เจ้าเบิงดูทุกคนนะทุกช่องทุกช่องนะบ่มีที่ยืนสักคนเลย อ่าไอช่องเบาอีหยังนั่นไอ้น้าน้าอีหยังนั่นน่ะนะบ่มีที่ยืนกันหมดเลยโดน FC ด่าหมด ฟังเอาเด้อนะคะโดน FC ด่าหมดทุกคน เจ้าเบิงโลด เรามี FC บ่ตอนนี้นะคะบ่มีจุดยืนแล้ววงเขาก็บ่เอาอีหยังก็บ่เอาสักอย่างหนึ่งตอนนี้บ่มีที่ยืนแล้วสิกลับมาหาน้องลาอีกบ่ถ้ากลับมาหาน้องลานะ FC พลังบวกก็จะต้อง อีหยังล่ะ เขาบ่ปล่อยดอก เขาก็ต้องต่อต้าน ถ้าใครมาว่าน้องลา คอยต่อต้านบ่สนใจนะคะเท่านี้ล่ะนะคะ ไอ้คนที่ว่ามันยังบ่หยุดนะให้ระวังไว้เถอะนะคะคนที่กำลังจะทำกิจการอีหยังก็ตาม แต่ถ้ายังบ่หยุดว่าน้องลานะคอยสิคอยเบิ่ง จำไว้